โดยการภาพมุมสูงด้วยโดรนฉันถ่ายก็ภาพที่ดินถ่ายภาพคาเฟ่ ถ่ายภาพโรงงานและบ้านพักรวมถึงรีสอร์ทร้านขายชำของเล็กๆ รับถ่ายงานพิธีต่างๆ งานบวชงานแต่งงานเฉลิมฉลอง งานสำรวจที่ดิน งานสำรวจโซลาร์เซลล์ งานสำรวจแหล่งน้ำ งานสำรวจป่าไม้ รวมถึงงานโปรโมทร้านค้า โปรโมทโรงแรม งานคอนเสิร์ตกลางแจ้งสถานที่ท่องเที่ยว และโปรโมทงานโครงการใหญ่หรือสื่อโฆษณา เพื่อกระดับงานของท่านให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น และนำเสนองานได้อย่างมืออาชีพ เรามีทีมงานและโดรนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไทยว่าบริการทุกท่านครอบคลุมพื้นที่อำเภอสิชลและอำเภอใกล้เคียง บินถ่ายเก็บภาพนิ่งและวิดีโอมุมสูง ถ่ายบรรยากาศออกต่อพื้นที่ ตัดต่อวิดีโอ present แบบ exclusive บินโดยเห็นพื้นที่โดยรอบและสิ่งอำนวยความสะดวกตาม โดยการภาพมุมสูงสูงด้วยโดรนฉันถ่ายภาพภาพที่ดิน ถ่ายภาพคาเฟ่ ถ่ายภาพโรงงานและบ้านพักรวมถึงรีสอร์ทร้านขายชำของเล็กๆ รับถ่ายงานพิธีต่างๆ งานประกวด งานแต่งงานเฉลิมฉลอง งานสำรวจที่ดิน งานสำรวจโซลาร์เซลล์ งานสำรวจแหล่งน้ำ งานสำรวจป่าไม้ รวมถึงงานโปรโมทร้านค้า โปรโมทโรงแรม งานคอนเสิร์ตกลางแจ้งสถานที่ท่องเที่ยว และโปรโมทงานโครงการใหญ่หรือสื่อโฆษณา เพื่อกระดับงานของท่านให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น และนำเสนองานได้อย่างมืออาชีพ เรามีทีมงานและโดรนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไทยว่าบริการทุกท่านครอบคลุมพื้นที่อำเภอสิชลและอำเภอใกล้เคียงบินถ่ายเก็บภาพนิ่งและวิดีโอมุมสูง ถ่ายบรรยากาศออกมาพื้นที่ตัดต่อวิดีโอ present แบบ exclusive บินโดยเห็นพื้นที่โดยรอบและสิ่งอำนวยความสะดวกตาม โดยการภาพสูงสูงด้วยโดรนจะถ่ายภาพภาพที่ดิน ถ่ายภาพคาเฟ่ ถ่ายภาพโรงงานและบ้านพักรวมถึงรีสอร์ทร้านขายชำของเล็กเล็ก โอ้